ดูมันทำดูมันทำ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ตอนนี้ผม มาอยู่ที่บ้านนะครับ กลับมาบ้านแล้ว ก็แวะมาเยี่ยม เจ้าชาย แชมป์ ไหนคิดถึงกันไหม ฮะ ไม่ต้องมางอนไม่ต้องงอนครับไม่ต้องงอนครับ เจ้าชายแชมป์งอนครับ แชมป์ครับ แวะมาดู แพะที่บ้านนะครับผม แล้วก็วัวนะครับ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับอยู่ที่ไร่อยู่นา แชมป์ แชมป์ แชมป์ไม่คิดถึงกันเลยนะ ไม่คิดถึงกันเลยเหรอฮะ แชมป์แชมป์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คิดถึงกันเหรอ คิดถึงกันไหม แล้วก็นี่ฝั่งนี้นะครับ ไหน ยิ้มให้กล้องก่อนยิ้มให้กล้องก่อน อันแน่ยิ้มให้กล้องนะ <laughs> จะประมาณนี้นะครับความสุขในท้องไร่ท้องนาของเรา ไหน ยิ้มก่อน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  <laughs> ยิ้มก่อนเร็ว นี่นะครับ ตอนนี้ครับ ชุ ชุ นี่นะครับ มาชุมานี่ก่อน มาคิดถึงกันก่อนเร็ว คิดถึงคิดถึง อันไหนคิดถึงกันก่อน ส่วนนี้ก็เป็น ลูกนะครับผมตัวเล็กๆนะครับ อะไรชุมาทำอะไร ไอชุคิดถึงอ่ะไอชุคิดถึงอ่ะ แม่สองตัวนี้ช่วยนี่
ตังมีตังมีตังมีอ่ะตังมี
ไหนตังมี ตังมี อันนี้ตังมีไหม
ตังมี
ตังมีไหมเนี่ยตังมีไหมเนี่ย ตังมีไหม อันนี้ตังมีเหรอไหนตังมี เดี๋ยวตังมีมานี่ก่อน ตัวเล็กนะครับผมลูกเพิ่งคลอดมานะครับ เอ็งมาทำอะไร อิจฉาน้องๆนะ อิจฉาน้องเอ็งนะ ตังมีตังมีมานี่ก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็วตังมีตังมีมานี่ก่อนเร็ว นี่กันชูชู
เหนือ
ความสุขที่บ้านนะครับผม นาเนี่ยถุงเงินถุงทอง โตแล้วนะครับผมถุงเงินถุงทองของเราหลังจากที่ผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนครับ ถุงเงิน ถุงทอง อันไหนเงินไหนทองเนี่ย นี่บ่ อันนี้ถุงทองเหรอ ไหนถุงทอง ถุงทอง ทอง ทอง ไม่เล่นด้วยเลยนะครับโตแล้วไม่เล่นด้วยเลย นี่นะครับ อันนั้นถุงเงิน นู่นนะครับไอ้ที่คลอดเดือนที่แล้วนะครับ นี่ ไอ้ที่ออกเดือนที่แล้วบ่ทำไม อันนี้ออกเดือนที่แล้วเนาะ
ใบนี่
อะไรมามองอะไรมามองอะไรคิดถึงกันเหรอ ไม่ได้มานานคิดถึงกันนะ
นุ่นนี่
อะไรนะ
นุ่นนี่
ชนุนที่นี่นะโอ้ยกระโดดขึ้นมาเลยอ่ะคิดถึงกันนะ คิดถึงกันมากเลยเหรอ แม่ไม่ให้ดูดนมนะครับ <laughs> มานี่มาโดดมา เร็วเร็วเร็ว เร็วมา
นี่ นี่นุน
นุน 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 นุนทางนี้ มาโดดมา นุน นี่นะครับ
เอ๊ะนับเงินเลย
<laughs> ฝั่งนี้ก็รุ่นถุงเงินถุงทองบอลตัวนี้ นี่ แต่ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับผม
นับเงินนับแสน
นับเงินนับแสน ไม่จนสักทีเลยนี่ สองตัวนี้นี่ นี่นะครับ
นี่ก็เนื้อนะวะน้อง
แดง ออก ถอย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  วัวนะครับวัวมากินมาแย่งกิน
ขาวออกมาทำไม
นี่ขาวเหรอ ขาวคิดถึงกันเหรอคิดถึงกันคิดถึงเหมือนกันนะหืม หืม
เขาเริ่มงอกแล้ว
หืม หายไปนานคิดถึงกันนะ
อันเนื้ออันน้ำอ่ะหนู
โน่นตัวเล็กๆ
อันเนื้อลายดังกลางอันน้ำ
<laughs> เนื้อหนาว ลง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 
ลองมายังไง เฮ้ยจะลองเนี่ย ลองกันนะ ทอง
พวกเองมาทำอะไร หืม กินยอดอ้อยเอ้ยยอดอ้อยนะ ไม่ให้กิน มาทำไมพวกเองมาทำไม
อะไร
พวกเองมาทำไม
นี่ใครจะไปคนเล่นรักษาไปทำจิตตาเลย
เอา กินดีๆ กินดีๆเอา นี่นะครับ
แดง แดงแล้วมาครู
นี่ มานี่ก่อน เร็ว มา กระเด้งมานี่มา แดงมานี่มาเร็ว มานี่ก่อน มานี่ก่อน มา
เมาไอ้สิ ห้ามกระเด้ง
โอ้ยเสีย มานี่ มาใกล้ๆก่อนค่อยกิน มาใกล้ๆก่อนค่อยกิน มาให้ถึง เออสู้ ไอ้สู้ เดี๋ยวมาใกล้ๆก่อน มาให้ถึง มา ถึงจะได้กินมา นี่นะครับ
อะไรตัวนู้นอยู่ข้างล่างไม่เห็นบอกเองน่ะ
ขอจับไม่ให้จับนะครับ โอเค รอบนี้ก็ผมได้กลับมาบ้านนะครับผม ก็กลับมาดู สวนที่บ้านนะครับดูแพะดูวัวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้กับท่านแม่นะครับผม โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ